ครับผมสวัสดีครับ FC สวัสดีครับผมวันนี้วันพุธนะ วันพุธวันที่25นะ วันพุธวันที่25แล้วก็มาตาม สูตรหวยลาวเจ๊ฝนนะ ลาวเจ๊ฝนนะวันที่25นะวันที่25นะลาวเจ๊ฝนนะ25ลาวเจ๊ฝนนะครับผม <coughs> โอ้เนี่ยอัดกันสดๆเลยนะครับผมอยู่ข้างถนนเลยนะครับผมอาจจะมีเสียง รบกวนหน่อยนะ <coughs> อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยครับผมเพราะว่าอัดกันอยู่ข้างถนนเลยครับผม ไม่มีห้องอัดอะไร ทั้งสิ้นนะเอากันแบบสดๆเลยนะครับผม อันนี้หวยแบบ หวยสดอ่ะหวยสดอ่ะเจ๊เขาส่งมาให้ก็ลงให้เลยครับ นะ ไม่มีอะไรวินเจ๊เขาก็4ตัวเหมือนเดิมครับผม4562นะ4562นะ เจ๊เขาให้วิ่ง2นะงวดนี้นะวิ่ง2นะงวดนี้ครับผม3ตัวชุดเดียว642นะ642เจ๊ก็จับให้6242 5265นะ1 2 3 4 5ชุดนะทั้งหมดนะ เจ๊จับให้นะ เอาไปลองดูไปลองดูครับผม <coughs> ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับผมเอาไปเป็นแนวทางนะ ใครตามบ้างเอ่ยใครตามบ้างเอ่ยนะ ผมคงไม่พูดซ้ำอีกแล้วนะหรือไง หรือมีคนเข้ามาใหม่อีกอยากดูอีกเหรอ ว่า หวยเจ๊เข้ามาแบบไหนไอ้ ประวัติหวยลาวเจ๊ฝนเข้ามาแบบไหน ครับผม เอาไปดูนะไปดูนะ ครับผม กันหน่อยกลัวมันย้อนสอนนะ44นะการ44ไว้ชุดหนึ่งนะ ครับผมการ44ไว้ชุดหนึ่งนะ4 4อ่ะนะการ44ไว้ชุดหนึ่ง นะ การ44ไว้ชุดหนึ่ง ไม่44ก็22อ่ะถ้าเกิดเบิ้ลอ่ะนะ ครับผม ลองดูนะครับผมนะ ครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะดูเอาไปเป็นแนวทางนะ โอ้ ไม่มีใครรู้ว่าจะออกอะไรนะว่าจะออกเลขอะไร ลองดูนะ ครับผม นี่ ตั้งแต่เจ๊เข้ามา จากบ้านเนี่ยนี่งวดที่สองนะ งวดที่สอง ไอ้งวดที่สามแล้วเนี่ยสองงวดที่ผ่านมาเป็นไงครับผม นี่งวดล่าสุด นะ วันที่23 84เจ๊เขา48นะวิ่ง4นะ รับทรัพย์กันเต็มๆนะ รับทรัพย์กันเต็มๆจับเม็ดเดียว428นะ รับกันเต็มๆ ก็มาดูงวดวันที่20นะ หวยออก207นะเจ๊เขาวิ่ง7นะ จับ27นะออก07นะ ไงรับทรัพย์อีกแล้วรับทรัพย์อีกแล้วครับรับทรัพย์อีกแล้ว โอ้รับกันทั่วหน้าทั่วตา รับกันจังเลย ครับผม วันนี้ก็ถือว่าหลุดนะถือว่าหลุดเนี่ยแต่วินเจไม่หลุดนะวินเจไม่หลุดนะมี6มี7มี2ตัวเลยนะ ดูเอาไปเป็นแนวทางจับไปใส่กับเจ้าอื่นนะครับจับไปใส่กับเจ้าอื่นไปเปรียบเทียบดูครับผม เอาไปเป็นแนวทางกับเจ้าอื่นดูได้นะเพราะว่าหวยวินเจเขาเนี่ย4ตัวเนี่ยหลุดยากมากเลยอะถ้าเกิดใครตามนะ แทบจะไม่หลุดครับผม ถึงจะวิ่งไม่เข้าถึงให้2ตัวไม่เข้ากันแล้วแต่ ว่าวินนี่หลุดยากมากมากเลยครับผม เวลาเจ๊เขานะ จากวันนี้ไหม92ก็92ตรงๆเลยไหมครับผมจับ29ให้นะ92แล้วเนี่ย วิ่ง9ครับผม รับกันเต็มๆอีก นะ รับกันเต็มๆ รับกันเต็มๆหวยออก92 9264นะ เจ๊92นะ วิ่ง9รับทรัพย์กันไปเต็มอีกนะโอ้ สาธุสาธุขอให้เข้าอย่างนี้ทุกงวดเถอะ FC จะได้หมดหนี้หมดสินนะ จะได้ปลดหนี้ปลดสิน จะได้มีเงินมีทอง ผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับผม ทำธุรกิจทำมาหากินนะ สาธุ ขอให้เข้าทุกงวดเข้าทุกงวดนะหลวงพ่อเอ้ย เดี๋ยวมีคาถาบทหนึ่งเดี๋ยวจะสวดให้ จะสวดให้ เนี่ย มางวดนี้เห็นไหม58เจ๊เขาก็มี5มี8วิ่ง8นะเลขออก5800นะโอ้รับทรัพย์อีกอะ วิ่งกัน2ต่อแล้ว58อีกรับทรัพย์เต็มๆนะรับกันจังเลย โอ้เนาะ สาธุสาธุขอให้เข้าอย่างนี้ทุกงวดทุกงวดเถอะนะ นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊เขาด้วยนะครับผมกดเป็นกำลังใจให้เจ๊เขาด้วยนะ กดเจ๊เขาเข้านะครับเข้าเข้าเข้านะ ติดตามได้เลยครับติดตามได้เลย ติดตามได้เลยหวยเจ๊เขา ครับผม เชื่อถือได้เชื่อถือได้ นะ งวดนี้1976นะ สี่ตัวเจ๊ครับมี7มี1มี7นะ ถ้าเกิดคุณไม่มี2ตัวเนี่ยคุณไปซื้อหวยเราคุณก็ไม่ถูกเลยนะคุณก็ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นดูเอาไปเป็นแนวทางครับผมแล้วก็อย่าลืมจับเองด้วยนะอย่าลืมจับเองด้วยนะ ชอบตัวไหนก็ลองจับดูครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับผมนะ ครับผมขอบคุณมากสาธุขอให้เข้าอีกนะ FC จะได้มีเงินมีทอง ใช้จ่ายนะ ครับผม ได้มีเงินใช้จ่ายนะ ดูกี่งวดมาแล้วนะเข้ามาตลอดเลย อ่ะดูใหม่นะงวดนี้นะดูงวดนี้นะดูงวดนี้นะดูเอา ครับผมนะ วันที่25นะ วินนะวินนะ4562นะจับเม็ดเดียวนะ3ตัวนะ642นะครับผม เอาไปเป็นแนวทางกันนะไม่เป็นแนวทางนะ ครับผมขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะ ครับผม